สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ผมเน และนี่คือรายการคืนความสุข ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องขอบคุณ Subscribe หนึ่งพัน แรกของ Channel นะครับ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนนั้นติดตามกัน ถึงแม้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เล็กน้อย แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับ Channel เล็กๆของพวกเราครับ และขอให้ทุกท่านนั้นติดตามพวกเราไปนานๆนะครับ พวกเราจะทำผลงานดีๆออกมาให้ท่านได้ชมกันอีกครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดยืนของรายการอยากทำอะไรก็ทำนั้น ต้องการให้ทุกท่านได้รับความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัว วิทยาศาสตร์ หรือข้อเท็จจริงต่างๆในเกม ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทราบหรือสงสัยกัน หรือสิ่งอื่นๆ ที่คิดได้แล้วก็ทำไปนะครับ ก็ตามชื่อเนาะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะต้องไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับใครๆ เกิดมามีหนเดียวครับ คิดอะไรได้ก็ทำไปเถอะครับ ส่วนสำหรับจำนวนสมาชิกของกลุ่มนี้จะมีอยู่สี่คนนะครับ มีผมและเพื่อนอีกสามคนครับ แต่อีกสองคนนั้นติดภารกิจอยู่ สำหรับตอนนี้หลักๆก็จะมีผมกับพี่จีนครับ แล้วพี่จีนเขาก็ฝากข้อความผ่านผมมานะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังครับ สวัสดีค่ะ มาแสดงตัวให้รู้ว่าแนวนี้ไม่ได้มีแต่เนคนเดียวนะคะ <laughs> พี่ชื่อยูจีนค่ะ เป็นคนเขียนบทนะคะ แล้วก็เลือกเรื่องหัวข้อที่จะเขียนตามใจตัวเองแล้วบังคับให้เนเอาไปพูดค่ะ โหดร้ายที่สุด แล้วก็เป็นคนตอบคอมเมนต์ คิดว่าหลายๆคนน่าจะงงกัน เรื่องทำไมถึงพี่เนนั้นพิมพ์คะขา จริงๆแล้วคือเราเอง <laughs> ทุเรศเสียงตัวเอง ตอนแรกที่เห็นขึ้น หนึ่งพัน sub ตัวเองก็ตกใจ โอ้ my god แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนตามเยอะขนาดนี้ คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเป็นแรงผลักดันให้พวกเรานั้น อยากทำคลิปให้ทุกคนมากขึ้นไปอีกค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ พูดซะยาวเชียว แล้วนี่ก็เป็นข้อความที่เขาฝากมาให้ผมนะครับ <laughs> ทุเรศเสียงตัวเองมากเลยครับ ตามที่พี่จีนเขาได้บอกแหละครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เป็นกำลังใจให้channel นี้ ต้องขอบคุณจริงๆครับ เพราะมันทำให้เรามีแรงในการทำคลิปต่อไป ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม แต่มันทำให้เรานั้นมีกำลังใจมากขึ้นจริงๆครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ถึงแม้ว่าจะเปิด channel ได้แค่แป๊บเดียวก็ตาม และพวกเราจะทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ชม เพื่อให้ทุกท่านที่ sub ไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ และสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe Channel นี้นะครับ กด Sub นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเรา และกดไลค์เพจอยากทำอะไรก็ทำนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ